กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมเชฟปูในรายการใครใครก็เข้าครัว วันนี้ผมมีเมนูตับมาฝากคุณผู้ชมครับแต่ตับเนี่ยไม่ใช่ตับห่านนะฮะเป็นตับไก่เราบ้านๆอยู่แล้วเมนูนี้มีชื่อว่าตับไก่ต้มเค็มครับไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมก่อนจะมาลงมือทำเชิญเลยครับผม เอาละครับหลังจากที่คุณผู้ชมได้ดูส่วนผสมของไก่ต้มเค็มกันแล้วเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะวิธีการทำก็ไม่ยากอะไรเพราะมันเป็นอาหารแบบ จะพูดไงอาหารในวงเล่าอ่ะขี้เมาเขากินกันนะคุณผู้ชม ผมตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปและก็ใส่หอมแดงครับ อันนี้คือ รากผักชีกระเทียมพริกไทย มีหอมแดงด้วยแล้วก็มีพริกด้วยใส่ลงไปครับ ใส่หอมแดงมัน2อย่างเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กินได้อร่อยแน่นอน ผมเคยทำนะวันหลังผมจะมาทำเมนูนี้คุณผู้ชมได้กินกันเมนูไก่กะเหรี่ยงอันนี้เด็ดมากผมบอกเลยไก่กะเหรี่ยงนี่เด็ดมากผมเคยมีลูกน้องเป็นคนกะเหรี่ยงไงแล้วเขาทำเมนูนี้ให้กินโหบอกได้เลยว่า อร่อยลืมอ่ะ พูดได้แค่นี้ ผัดให้มันเข้ากัน นะฮะ ผัดให้มันเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วจะใส่อะไรวะลืมเลยมัวแต่โม้ ใส่เครื่องในลงไปฮะ อันนี้ผมใส่ลงไปหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอก เราไม่ได้สนใจ texture อะไรมันนะฮะ สามารถที่จะใส่ลงไปเลยมันสุกเอาแค่มันสุกก็กินได้แล้วเพราะว่าเรากินกันอยู่ในวงคุณผู้ชมอย่าลืม น้ำตาล มะพร้าวนะฮะใส่ลงไป ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว เฮ้ยยา นี่นะฮะ เกลือที่คุณผู้ชมถามว่าทำอะไรเอามาล้างเครื่องในไก่แต่ว่าถ้ามันยังเค็มไม่พอหลังจากนี้ให้เติมเกลือนะฮะแต่ผมยังไม่เติมผมขอชิมดูก่อน น้ำตาลทรายอันนี้ช่วยให้มันหวานแหลมนะฮะเมื่อกี้ใส่ไอ้น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเพื่อให้มันหวานนวลนะฮะพริกไทยป่นอันนี้ใส่เยอะๆเลย <coughs> โอ้โห กลิ่นนี้ขึ้นมาเลยคุณผู้ชม แล้วก็นี่นะฮะ เติมน้ำลงไป ตั้งเคี่ยวไว้อย่างนี้นะ ตั้งไฟอย่างนี้เลยเดี๋ยวได้ที่มาดูกันต่อสักครู่เดียวครับ เอาละครับคุณผู้ชมหลังจากที่ต้มเครื่องในเอาไว้ สักระยะเวลาหนึ่งแล้วสีมันก็เปลี่ยนนะเดี๋ยวผมจะชิมรสชาติแล้วบอกคุณผู้ชมว่าเป็นยังไง ช้อนนี่ช้อนสะอาดนะ รสชาติที่ได้นะครับก็คือมันเป็นไก่ต้มเค็มอ่ะแน่นอนคือมันจะต้องมาเค็มก่อน หวานนี่ไม่ได้หวานมากเลยนะเพราะว่าเราใส่น้ำตาลน้อยแล้วน้ำตาลเนี่ยเราใส่ทั้งน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวซึ่งมีความหวานคนละแบบกันฉะนั้นมันจะไม่หวานแหลมขึ้นมามีความเผ็ดเล็กๆจากพริกขี้หนูพริกจินดาแดงนี่ มันเหมาะสำหรับจะเป็นอาหารที่เข้าไปสู่วงเล่าคุณผู้ชมมากๆเลย ไม่รีรอตั้งวงเลยและไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ผมไม่อยากจะพูดคำนี้เลยคุณผู้ชม คือพระเจ้าสร้าง ตับไก่และกึ๋นไก่มาให้เข้ากับเมนูนี้จริงๆ คือมันเป็นอะไรที่แบบง่ายแล้วมันเลอค่าผมพูดอย่างนี้เลย มันแบบมันไม่ได้ยุ่งยากเลยอะแต่รสชาติมันเลอค่ามาก โอ้ยผมปลื้มปริ่มน้ำตาจะไหล นะฮะคุณผู้ชมดูอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันธรรมดา แต่การทำของให้ธรรมดาให้มันเลอค่า ยิ่งกว่าประกวดนางสาวไทย โรยด้วยพริกชี้ฟ้าแดงแล้วต้นหอม อย่างนี้แหละ ผักชีสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะโดนเขาด่า เขียวๆแดงๆนะฮะ แล้วก็มีพริกน้ำส้มครับผมพริกน้ำส้ม เปรี้ยวๆและก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูเครื่องในไก่หรือตับไก่ต้มเค็ม คุณผู้ชม มันง่ายมากอ่ะแล้วมันเลอค่าอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมต้องลองเอากลับไปทำสูตรนี้ที่บ้านเลยเอาสูตรนี้กลับไปทำที่บ้านคุณผู้ชมเลยรับรองได้ว่าอร่อยได้เรื่องแน่นอนครับคุณผู้ชมและถ้าอยากจะรู้สัดส่วนอย่างละเอียดคุณผู้ชมก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราสิครับที่ foodtravel.tv วันนี้ผมขออนุญาตไปตั้งวงกับเพื่อนๆของผมก่อนกราบสวัสดีครับ เลอค่าบอกเลย สุดๆ